Saha pañca sīlāni yācāma. ถวายตาลปัตรพร้อมกัน Imāni mayaṃ bhante tālapattaṃ gandhaṃ makucchattaṃ kesānaṃ vīsānaṃ amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya.
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi ฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตั
อา
ง
มะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
จ้า
ซึ่งท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ข้าพเจ้า ได้ตรวจได้พินิจพิจารณาดูแล้วว่า ความกว้างก็ถูกต้องตามหลักพระวินัย ถูกต้องตามหลักพระวินัยทุกสิ่งอย่าง เป็นผ้าที่บริบูรณ์ ผ้าไม่ได้ขาด ไฟไม่ได้ไหม้ เป็นผ้าที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้า ตรวจดูแล้วว่า สมควรที่จะเป็นผ้ากฐินทานได้แล้วพระเจ้าค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชะ ธรรมบูชา มหาวันโต ขอให้ข้าพเจ้าบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้าจงมีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ ติโลกนาถัง รัตยัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลก ทั้ง31ภูมิ สาธุ กฐินะ จีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะพุทธัง ปฏิคันหาตุ ปฏิกเหตวา ปฏิเหตวา จะอิมินา พุทเถนะ กฐินัง อาสารัตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ท่านรับแล้ว โปรดการ กฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ โมทนาผ้ากฐินทานทั้งหลาย พร้อมด้วยปัจจัยและของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นเครื่องบูชาธรรมพระรัตนตรัย ด้วยกันทุกองค์ทุกคนเถิดพระเจ้าข้า
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้า อานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ เจ้าภาพที่มาถวาย ซึ่งมี 1คุณแม่สุตี เสนาสัง 2คุณพ่อเฉลา คุณแม่ดวงดาว สุภกะ 3คุณแม่บานเย็นสิงห์ไทยสงฆ์ 4คุณแม่ชื่นชีวัน พุทธิพันธ์ 5คุณเมตตา พงษ์เป็นนิจ 6คุณหมออุเทนเภสัชกรหญิงปิยวรรณ ศิละเสนาสัง 7คุณพัทิดา คุณเป็นนิจ 8คุณพิชชา คงเป็นนิจ
พระครูศรีปิยวนาภิรมย์เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำ กฐินทานกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรม พุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นใน ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโค อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิ Uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
เมื่อกี้นี่เห็นน้ำตา น้ำตาแห่งความปีติ น้ำตาแห่งความดีใจ เพราะว่าโยมแม่ตั้งใจทอผ้า ต่ำหูก เป็นผ้าไหมอาตมาใส่อยู่นี่ สีคือวัดป่าครับ สีคืออยู่ในถ้ำ ฉะนั้นพระครูศรีจะได้ครองผ้าใส่นี่ตลอดปีในปีเนี่ย คันแม่นแปลกตาไปก็จะสบายเด้อ ผ้ากฐินเล่า แต่เราต้องครองให้โยม อนุโมทนาเจ้าภาพ เพิ่นมีลูกดี เพิ่นมีลูกกตัญญูกตเวที พาแม่เฮ็ดบุญกฐิน สร้างบุญกฐิน บุญกฐินนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญพิเศษ ใหญ่แนวใด ไทยธรรมก็ใหญ่ ไทยธรรมก็พิเศษ โยมผู้เป็นเจ้าภาพก็ต้องใจใหญ่ คันใจบ่ใหญ่เฮ็ดบ่ได้ เจ้าภาพกฐิน ทุกเจ้าภาพ ทั้งญาติโยมผู้เป็นบริวารกฐินก็ตาม ต้องมีกำลังถึงสามกำลัง เพื่อสิเฮ็ดกฐินได้ เพราะว่ากฐินมันเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญพิเศษ คันแม่นก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ลูกชิ้นห้าลูกพู้นล่ะ ผัดกะเพราก็ไข่ดาวสองฟอง บุญกฐินก็คือกัน บ่แม่นบุญไก่บุญกา บุญฉลองศาลา บุญปั้นข้าวจี่ บ่แม่น นี่คือบุญกฐิน เป็นบุญใหญ่ มันใหญ่แนวใด มันพิเศษแนวใด คือเจ้าภาพก็ต้องใหญ่ ต้องมีกำลังถึงสามกำลัง หนึ่ง กำลังทรัพย์ บ้านเฮาว่าต้องมีเงิน เพราะว่ามันเฮ็ดยาก หลายสิ่งหลายอย่างตัวที่เป็นกฐิน ทั้งผ้า ทั้งอุปกรณ์ เสื่อสาด อาสนะ ครกกระบาด สากกระเบือ มีดพร้ากระทะขวาน เป็นบริวารกฐินทั้งนั้น กล้วยอ้อยซอยปีเป็นบริวารกฐิน กฐินนั้นคือเป็นบุญใหญ่ ใจเจ้าภาพจึงใหญ่ ต้องมีทรัพย์มากพอสมควร หนึ่ง มีกำลังทรัพย์มาก สอง มีกำลังศรัทธา สาม มีกำลังปัญญา ถ้าเกิดมีแต่กำลังทรัพย์ บ่มีกำลังศรัทธา เฮ็ดบ่ได้ ถ้าเกิดมีแต่กำลังทรัพย์ บ่มีกำลังศรัทธา ถ้าเกิดไม่มีกำลังปัญญา ทำไม่ถูก ฉะนั้นต้องมีทรัพย์ มีศรัทธา มีปัญญา สามอย่างเด้อ หนึ่ง มีกำลังทรัพย์แล้ว สามารถทำบุญกฐินได้แล้ว ต้องมีศรัทธาที่ตั้งมั่น มั่นคง คือโยมแม่มีศรัทธาตั้งมั่น ทอผ้าเอง ต่ำหูกเอง เลี้ยงไหมเอง
ทราบว่าหลายปีแล้วโยมแม่ตั้งใจไว้ปีนี้สำเร็จ นี่มีศรัทธาที่ตั้งมั่น โยมแม่จึงทำบุญกฐินได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีปัญญาทำบุญกฐินไม่ถูก ต้องประกอบด้วยปัญญาต้องประกอบไปด้วยความรอบรู้ ว่าบุญกฐินนั้นมีอย่างไรบ้างต้องทำยังไงบ้างสายตาต้องสอดส่องดูว่าวัดนั้นท่านขาดอะไร ท่านขาดเกินอะไรท่านต้องการสิ่งไหนบุญกฐินใช่ผ้าก็เป็นกฐินแต่ว่าบริวารกฐินก็สำคัญโยม จตุปัจจัยไทยธรรมที่ญาติโยมร่วมบริจาคมามันจะกลายเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นทรายเป็นถนนหนทางเป็นศาลาของวัด ปัจจัยนั้นจะเป็นบำรุงวัดบำรุงพระศาสนานี้ โยมมีปัญญาแล้วไม่แล้วต้องมีความรอบรู้ด้วยว่า บริวารกฐินไม่ว่าจะเป็นจตุปัจจัยข้าวของเงินทองอัฐบริขารนั้นก็จำเป็นก็สำคัญเช่นเดียวกันฉะนั้นเจ้าภาพจึงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือมีกำลังทรัพย์ แล้วก็ต้องมีกำลังศรัทธาถึงจะทำได้ และต้องมีกำลังปัญญาถึงจะทำถูก เพราะว่าบุญกฐินต้องพร้อมทั้งสงฆ์ต้องพร้อมทั้งโยมมีบรมพุทธานุญาตไว้ว่าบุญกฐินเป็นบุญหนึ่งห้าก็คือเป็นบุญเอกห้าอย่างหนึ่งที่หนึ่งบุญกฐินเป็นบุญสังฆทาน ต้องถวายแก่สงฆ์ เมื่อกี้นี้โยมแม่เจ้าภาพมาถวายแก่สงฆ์ไม่ได้ถวายให้อาตมาภาพเอาวางไว้เรียกว่าทอดกฐิน ทอดธุระทอดทิ้งวางไว้ แต่ว่าอาตมาไม่ได้รับคณะสงฆ์ท่านทำมติอปโลกนกรรมตกลงยอมยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ผู้ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีธรรมะ8ประการสามารถการกฐินผ้ากฐินนั้นได้ ฉะนั้นหนึ่งที่หนึ่งบุญกฐินจึงเป็นสังฆทาน ถวายแก่สงฆ์สังฆะคือสงฆ์ทานก็คือให้แก่สงฆ์ส่วนสงฆ์ท่านจะยินยอมให้ใครนั้นเป็นสิทธิของสงฆ์นี่คือบุญกฐินนี่คือบุญกฐินนี่ก็คือความพิเศษของบุญกฐินก็หนึ่งที่หนึ่งเป็นบุญสังฆทานฉะนั้นจึงมีอานิสงส์มากคนที่ทอดผ้ากฐินนั้นท่านบอกอานิสงส์ในปกิณกะท่านบอกไว้ว่าเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ34 ชาติ ถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระราชาแห่งแว่นแคว้น30 ชาติเป็นมหาเศรษฐีอีกนับไม่ถ้วน ฉะนั้นโยมเข้าใจในบุญและอนุโมทนาในบุญตัวเอง นี่คืออานิสงส์หนึ่งที่หนึ่งก็คือบุญกฐินเป็นบุญมหาสังฆทาน ถวายแก่สงฆ์หนึ่งที่สอง บุญกฐินเป็นกาลทาน จำกัดการจำกัดเวลา จำกัดอยู่ที่เท่าไหร่คุณโยมอยู่ที่1 เดือนหลังจากออกพรรษา เริ่มตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11ไปจบที่นู้นขึ้น15 ค่ำเดือน 12ลอยกระทงฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญที่จำกัดกาลเวลา ท่านผู้ใด ถวายทำบุญถูกกาลถูกเวลาอย่างนี้ย่อมได้อานิสงส์มาก ฉะนั้นบุญกฐินหนึ่งที่สองจึงเป็นกาลทานถ้าเลยขึ้น15 ค่ำเดือน12ไปแล้วเลยลอยกระทงไปแล้วไม่เป็นกฐินถึงถวายได้ก็ไม่ได้อานิสงส์คนถวายก็ไม่ได้อานิสงส์ คนรับก็ไม่ได้อานิสงส์ฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นกาลทานจำกัดเวลา ประการที่สามบุญกฐินในวัดวัดใดวัดหนึ่งถวายได้เพียงแค่ครั้งเดียวต่อฤดูกาล ต่อปี สมมติว่าปีนี้ วัดป่านาโพรับกฐินของคุณแม่สุธีเสนาสังแล้ว มีเจ้าภาพใหญ่จากกรุงเทพมหานครบอกว่าพระครู โยมมีศรัทธาวัดป่านาโพอยากถวายกฐินพระอาจารย์พระครูอีกสักหนึ่งกองหลังจากพระครูรับของคุณแม่สุธีไปแล้วเนี่ยในวันอาทิตย์ต่อไปโยมจะเอาเงินมาถวายสัก10 ล้าน พระครูศรีไม่สามารถที่จะรับกฐินของเศรษฐีผู้นั้นได้นะโยม ใจก็อยากจะรับอยู่หรอก เงินคือ10 ล้าน แต่ว่ากฐินของคุณแม่ก็จะเป็นโมฆะ อาตมาก็จะเป็นโมฆะ อานิสงส์ไม่ได้เลยทั้งคนรับเจ้าภาพอาจจะได้แหละความตั้งใจของเจ้าภาพแต่พระท่านจะไม่ได้อานิสงส์และจะเกิดความทะเยอทะยานเกิดความโลภขึ้นครับฉะนั้นท่านจึงบัญญัติเอาไว้ว่ากฐิน ต่อฤดูกาลรับได้เพียงครั้งเดียวต่อวัดที่มีพระจำพรรษา นี่ก็คือหนึ่งที่สามเลยโยม หนึ่งที่สี่ กฐินนั้น จำกัดไทยธรรม จึงคุณแม่คุณลูกคุณหมออุเทนกับศรีภรรยาญาติธรรมญาติโยมประดับประดาเทศแจ้งมานี่บ่ว่าจะเป็นจตุปัจจัยอิติไม้ไตจีวร หมอนโคกบาตากระเบือล้วนแล้วแต่เป็นบริวารกฐินอะไรเป็นกฐินโยมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือผ้าที่อาตมาภาพห่มอยู่ตอนนี้ นี่คือจำกัดไทยธรรมอย่างอื่นไม่มีไม่เป็นไร แต่ผ้าไตรจีวรผ้ากฐินนี้ไม่มีไม่ได้ พระสงฆ์ท่านจึงพิจารณาเมื่อกี้นี้หลวงพ่อพระสงฆ์เกณฑ์พิจารณาว่าผ้าไตรนี้เป็นสมควรเป็นผ้ากฐินได้แล้ว หนูไม่กัดไฟไม่ไหม้ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นพระเอกบุญกฐินก็คือผ้าที่ขาดไม่ได้เลย ที่เจ้าภาพทั้งหมดยอมว่าให้ผ้าผืนนี้เป็นผ้ากฐินนี่คือหนึ่งที่สี่หนึ่งที่ห้า หนึ่งสุดท้าย ต้องมีพระสงฆ์ตั้งแต่5 รูปขึ้นไป ยินยอมยกให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดในอาวาสนั้นที่อยู่จำพรรษาครบ1 ไตรมาส3 เดือน วัดของเราจำพรรษา10 รูป และก็คณะสงฆ์ได้ยินยอมยกมีมติให้อาตมาภาพเป็นผู้ครอง ฉะนั้นอยู่ด้วยกัน10 องค์สิคล้องผ้ากฐินทั้ง10กับบ่ได้ นี่ก็คือหนึ่งที่ห้าฉะนั้นท่านเรียกว่าเป็นบุญหนึ่งห้าหนึ่งที่หนึ่งเป็นบุญสังฆทานหนึ่งที่สองเป็นบุญกาลทานหนึ่งที่สามต่อวัดถวายได้ครั้งเดียวต่อปีหนึ่งที่สี่ ไทยธรรมเยอะๆผ้าไตรเท่านั้นที่จะเป็นกฐิน 1 ที่ 5ภิกษุหนึ่งรูปเท่านั้นที่จะเป็นองค์ครองกฐินผ้ากฐินในอารามนั้นๆฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญพิเศษ เป็นบุญที่มีอานุภาพเป็นบุญที่มีเป็นบุญได้บุญมากและก็กระทำยากท่านจึงบอกว่าเป็นบุญของผู้รู้ชูพระศาสตร์ เป็นบุญพระบรมครูอนุญาตแก่พระสงฆ์เป็นบุญพระผ้าขาดปราบจำนง เป็นบุญพระสงฆ์ดำรงธรรมเป็นบุญโขโอกาสทองของชีวิตเป็นบุญมีขีดเวลาจำกัดสรร เป็นบุญกำจัดอุปัทวันบุญกฐินนี้นั้นสรรยากงาม จากคุณพ่อ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา โย วิวัชชันตุสัพ โรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขีที ยุโกภาวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตา มาวัติอายุวันโน สุขัง ภา ลังกาเลททันติสปัญญาวัฏัง วิตมัทนากาเลนะทินังอริเยสุอุจุภูเตสุตาติสุเวปะ นามานาตาสวิปุลาโหติทากินาเย อนุโม สุเวยาวาจันตโรติวานาเตนะทักขินา นาเตปิปุญญาสภากิโนตัสมาทาอาปเทวานจิตโตยา นางมหาพลังปุญญานิปลโลกัสมิง ทางโหติปานินานติภวตุสัพพมังคลังลา ปเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.